สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาสรุปเลขเด็ดกันนะคะเลขเด็ดของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ค่ะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ มาฟังเรื่องเลขเด็ดเพลินๆไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีชุด6ตัวนะคะแนวทางรางวัลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะมี 04 94 87 13 63 และ 73 ค่ะ ชุด6ตัวแนวทางรางวัลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ชุดนี้เลข3ก็มาหลายตัวเลยนะคะมีความเป็นไปได้มากว่า3จะมา เลขที่เน้นก็คือ63ค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัวอื่นที่มีเลข3ด้วยนะคะ7313ต่อไปก็จะเป็นชุด12ตัวนะคะแนวทางเลขท้ายรางวัลที่1ค่ะก็จะมี 00 11 22 28 14 16 17 42 58 59 81 และ 86 ค่ะชุด12ตัวแนวทางเลขท้ายรางวัลที่1ค่ะ มีเลข8อยู่หลายตัวนะคะชุดนี้ส่วนเลขที่เน้นก็คือ86นะคะ แต่ก็อย่าลืมมองตัวอื่นที่มีเลข8ไว้ด้วยนะคะ28 58และ81ส่วน86นั้น คิดว่ามีความน่าจะเป็นไปได้มากนะคะ86 แนวทางเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ชุด3ตัวตรงค่ะ แนวทาง เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1แล้วก็แนวทางรางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็จะมี 200 911 422 628 414 816 917 742 458 859 681 และ 986 ค่ะ ชุด3ตัวตรงนะคะ ของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ค่ะ ชุดนี้เลขที่เน้นก็คือ 986 นะคะ มีความน่าจะเป็นไปได้มากค่ะ แต่ก็อย่าลืมมองเลขอื่นตัวอื่นที่มีเลข8ด้วยนะคะ 628 458 859 681 816 เลขตัวเดียวกันเลยนะคะ 816 แล้วก็ 681 แต่ที่ชื่นชอบมากก็คือ 986 นะคะ ชุด3ตัวตรงค่ะ สรุปแล้วงวดนี้เลขที่เน้นก็คือ 986 86 และ 63 นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเลข8ของเราจะมาไหมงวดนี้ เลข8เลข6แล้วก็เลข3นะคะ ช่องนี้ก็เน้นลุ้นนะคะ แต่ถ้ารวยได้ก็ดีนะคะ ฟังเอาเพลินนะคะเพื่อนๆเรื่องตัวเลข ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็เอาแนวทาง เลขเด็ดแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 มาให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ